สวัสดีครับแฟนฟุตบอลทุกท่านวิเคราะห์เกมดูหนัง by Jackky ก็มาพบกับทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับเอเม Jackky จะมาปรีวิวเกมการแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบแปดทีมสุดท้าย ซึ่งเป็นการพบกันระหว่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดรัง King Power Stadium ครับรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทยในวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเกมแข่งขันคู่นี้ครับ เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งทั้งสองทีมมีผลงานในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ค่อนข้างดีนะครับ เลสเตอร์ซิตี้รั้งในอันดับที่สามส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในอันดับที่สองคะแนนห่างกันหนึ่งคะแนนนั่นทำให้การแข่งขันหรือว่าการที่จะแย่งพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือแม้กระทั่งอันดับสองและสามนี่มันยังสนุกอยู่ และทั้งสองทีมต้องมาเจอกันอีกในเกม เอฟ เอ คัพในรอบแปดทีมสุดท้ายนี่ก็ทำให้เอเมนเจกี้จะต้องมาปรีวิวคู่นี้เป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับ เริ่มกันที่ทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้ ทีมจะยังคงไม่มีทางด้านของฮาวิบาร์นะครับเจมส์เมดิสันซึ่งมีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วหรือ อาจ เจมส์เมดิสันอาจจะหายจากอาการบาดเจ็บมาร่วมซ้อมได้แต่เอมิก็เชื่อว่าเบรนแดน โรเจอร์อาจจะยังไม่ส่งทางด้านของเมดิสันลงในเกมนี้แน่นอนรวมไปถึงผู้เล่นที่บาดเจ็บนัดที่แล้วอย่างริคาโดเปราก็น่าจะยังไม่ได้ลงสนามก็อาจจะใช้ลุคโทมัสหรือคาตันเย่คาตันเน่นะครับลงทำการแข่งขันแทน ทีมของเบรนแดน โรเจอร์ครับน่าจะมาในระบบเดิมครับเพราะว่าได้กองหลังที่หายจากการบาดเจ็บกองหลังรุ่งคือก็คือเวรี่โฟฟาน่านะครับกลับมาประจำการในแนวรับ จะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับผู้รักษาประตูเป็นแคปเปอร์ชไมเคิลนะ คู่เซนเตอร์แบ็กสองคนสาม สามคนนะฮะประกอบไปด้วยเวรี่โฟฟาน่าครับแล้วก็จอห์นนี่อีแวนแล้วก็โซยุนคู ส่วนมิดฟิลด์ตัวรับและตัวรุกสองตัวในแดนกลางก็มียูริเตเลมองกับวินเฟดอินดีดี้ครับส่วนฝั่งขวาครับน่าจะเลือกใช้คาตาเน่นะครับมายืนปักหลักเพื่อสกัดกั้นแนวรุกของลูกชอ ส่วนฝั่งซ้ายครับลุคโทมัสอาจจะได้โอกาสนะครับถ้ามักเอาไปตั้นน่าจะยังไม่พร้อมแต่น่าจะใช้ลุคโทมัสก่อน ส่วนทางด้านของ หน้าต่ำหรือว่ามิดฟิลด์ตัวรุกเพเปเกอร์ก็จะเป็น อายูเซเปเรสนะครับเล่นอยู่ข้างหลังปั้นเกมคอยสร้างสเกมให้กับเจมี่วาร์ดี้และมี เคเดชิอิเฮียนาโดอิเฮียนาโชนะครับเป็นศูนย์หน้าตัวความหวังซึ่งนัดที่แล้วกดแฮตทริกให้กับทีมเอาชนะดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป ห้าศูนย์ นี่ก็คือแผนการเล่นและก็รายชื่อผู้เล่นที่จะส่งลงทำการแข่งขันในวันนี้ก็มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ก็คือมีคนไทยอย่างเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับที่ อาจจะมีชื่อในวันนี้เป็น สิบแปด ผู้เล่นหรือว่า ยี่สิบ ผู้เล่นนะครับ อาจจะไม่ลงตัวจริงสำรองก็อาจจะเป็นไปได้อย่างน้อยครับเจ้ากันก็จะมีชื่อในวันนี้นะครับตามข่าวที่ออกมานั่นก็ทำให้คนไทยรอเชียร์ค่อนข้างเยอะนะครับ มาครับฝั่งมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับของทางด้าน โอเลกุนาโซชาซึ่งเพิ่งจะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่ายูโรปาลีกมานะครับ ผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่แล้วอย่าง ควอนมาต้าแล้วก็ฟิลโจนเนี่ยน่าจะหมดสิทธิ์แน่นอน ส่วนที่เพิ่งบาดเจ็บไปอย่างเอเซนคาวานี่อองโทนี่มาซิยาเนี่ยลงไม่ได้ ก็ยังลงทำการแข่งขันไม่ได้ แต่จะมีมาคาร์ดัสฟอร์ดที่เจ็บจากแมตช์ที่แล้วเปลี่ยนตัวออกไปแมตช์นี้ ถ้าไม่พร้อมก็น่าจะเป็นเดนิเอลเจมส์ที่ลงทำการแข่งขันแทน แต่มีข่าวดีตรงที่ได้พอป็อกบ้าวันนี้น่าจะสตาร์ท ผู้เล่นตัวจริงเลย เพราะแมตช์ที่แล้วเป็นตัวสำรองนะครับ ผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของโอเลกุนาโซชาเนี่ยจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นแผนเดิมนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นดีนแฮนเดอร์สัน คนนี้คือรับหน้าที่ในบอลถ้วยหมดนะ ทั้งยูโรปาลีกและก็ฟุตบอล เอฟ เอ คัพรวมถึงลีกครับ คู่เซนเตอร์แบ็กครับ คู่นี้เป็นคู่ที่ดีที่สุดครับแฮร์รี่แม็กไกวร์คู่วิกตอร์ลินเดเลิฟ มิดฟิลด์เอ่อแบ็กซ้ายครับลุคชอแบ็กขวาเป็นทางของฟานบิสซากามิดฟิลด์คู่กลางครับเป็นเฟร็ดและแม็กโทมิเน่ครับ มิดฟิลด์ตัวรุกเพลย์เมเกอร์เป็นบรูโน่เฟร์นันเล่นร่วมกับพอป็อกบ้าที่จะอยู่ด้านซ้ายด้านขวาเป็นเดนิเอลเจมส์โดยมีเมสันกรีนวูดเป็นหน้าเป้าหรือว่า false nine ด้วยนะครับนี่ก็คือแผนการเล่นของโอเลกุนาโซชา สถิติทั้งสองทีมที่ผ่านมาครับสามนัดที่ผ่านมาเลสเตอร์ที่ซิตี้ชนะสองเสมอหนึ่งส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะสองเสมอหนึ่งเช่นกัน นั่นก็ทำให้ฟอร์มการเล่นเนี่ยมันใกล้เคียงคะแนนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกก็ใกล้เคียงและมาเจอกันในรอบแปดทีม เอฟ เอ ครับ รูปแบบการเล่นครับจะเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดเกมเข้าใส่หน่อยเพราะว่าเลสเตอร์ก็คงไม่บุ่มบามที่จะเปิดเกมแรกกับแมนยูเพราะด้วยตัวผู้เล่นที่ตัวหลักไม่มีฮาวิบานกับจิมเมดิสันอาจจะ ไม่หวือหวาเท่าที่ควรแต่การมีอายุเซเปเรสและ อิเฮนาโชที่กำลัง top form เนี่ยมันก็เชื่อว่าทางด้านของเลสเตอร์จะมีทีเด็ดพอในเกมสวนกลับนะเพราะว่าวาร์ดี้เนี่ยแม้อายุจะเยอะแต่พิษสงหรือว่า ความสามารถของเขาเนี่ยยังอยู่ในระดับต้นๆของลีกอังกฤษหรือว่ายังเป็นตัวความหวังในแดนหน้าส่วนแมนยูเนี่ยถ้าพลาดในแดนหลังอย่างแม็กควายกับวิกตอร์ลินเดเลิฟประกบไม่ดีนะ ความเร็วของวาร์ดี้และอีเฮนาโชรวมไปถึงอายุเซเปเรสเนี่ยจะเล่นงานได้คู่นี้แอดมินสกี้มองว่าเลสเตอร์ซิตี้ในเก้าสิบนาทีไม่แพ้นะ อาจจะเสมอหรือถ้า ยิงคมหน่อยหาโอกาสจบดีหน่อยก็อาจจะเฉือนชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้อ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับคู่นี้ครับแอดมินสกี้ให้เลสเตอร์ ไม่แพ้และมีโอกาสเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ครับ สุดท้ายนี้ครับแอดมินแจ็คกี้ก็ขอให้ทุกท่านครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและก็คอมเมนต์หรือว่าแชร์แอดมินแจ็คกี้เพื่อให้แอดมินแจ็คกี้เนี่ยมีกำลังใจมาทำคลิปแล้วก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันสำหรับวันนี้ครับแอดมินแจ็คกี้ขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยการวิเคราะห์ฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบแปดทีมสุดท้ายเลสเตอร์ซิตี้พบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกันเวลาเที่ยงคืนครับสวัสดีครับ